กันแล้วเราทะเลาะกันเรื่องอะไร มันเรื่องอะไร
สมมติไอ้ยิ่งช่วงก่อนแต่งงานจะมีเรื่องทะเลาะแบบยับเลยคือแบบทางร้านก็เขียนมาเขาก็คุยเรียบร้อย แต่ไม่รู้ราคา คิดดูดิแล้ว
ความไม่ละเอียด
คุณจะเขียนมาทำไม ช่อดอกไม้5ช่อ เวทีตรงนี้ เสื้อชุดตรงนี้2ชุดนะชุด
ละเอียดนะเราอ่ะ
เพราะผมเป็นคนออกเงิน คุณต้องเป๊ะ ไม่รู้ไอ้ขึ้นไม่รู้จะมาขึ้น
โมโหไม่ได้ระหว่างนั้นบอกกูไม่แต่งแล้ว
เขาโมโหกันด้วย ผมกลับบ้านด้วยบางทีอะ
นี่ขนาดเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างนี้เราก็ยังแบบจุกจุกจิกจิก
ใส่ใจทุกรายละเอียดมากกว่า วันหนึ่งไปห้างเนี่ยผมจะไปซื้อไอโฟนของเก่าเนี่ยเคยบ่นว่าอยากได้นาฬิกาไอ้สมอตเวสอะนะสมอตเวสอะนะ
สวอตสมอตเวท เดี๋ยวก่อน
ก็เดินเข้าร้านไอโฟนเดินเข้าร้านไอโฟนขวามือโทรศัพท์ผมแล้วที่เราคุยกันหักเลยครับ
Apple Watch ทิ้งโค้งไปข้าง
<laughs> หักซ้ายเลยครับ ไปดูให้เขา นี่ไม่ซื้อของพี่อ่ะไม่เป็นไรของพี่ยังใช้ได้อยู่เดี๋ยวค่อยว่ากันเอาของหนูก่อน